ตัดยางเขาก่อนตัดยางเขาก่อนตัดยางเขาก่อน
แตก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 สองแตกสองแตกสอง
ดันลงไปดันลงไปตำรวจดันลงไปดันลงไปดัน
ดันให้ดันให้ดัน
ไอ้เจ้าวิทย์แคสไอ้สัตว์เอ้ยอัพคอมเลยน้อง
ลงไปลงไปชนตีไม้ชนตีไม้ไปชนรวมกัน
เน้นก่อนเน้นก่อน
ฮอสองฮอสองลำอ่ะแล้วก็มีพวกมันด้วย
ติดเป็นญาตินะ คนยิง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 คน
ความแล้วความแล้วความแล้ว
ชนต่อไปได้ไปชนต่อเพื่อนไม่ดิชนต่อเพื่อนไม่ดิ
คุยกันตำรวจคุยกัน
ติดติดติด
ยิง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 
ไปอัดเข้าไป
ยิงโดนโดนอีกโดน
เข้าไปอัดเข้าไป
ก๊อปปี้ก๊อปปี้
ไม่ต้องชนแล้วอัดไป
เจ็บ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 โดนอีกโดนอีกโดนอีก
โดนอีกโดนอีก
แล้วตกแล้วตกแล้ว
ตกแล้ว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 
ยิง
ตกแล้วตกแล้ว
ตกสองตกสองตกสองลงไปหน่อยตำรวจลงไปหน่อยเร็ว
ยังเหลือห่ออยู่ในรถยังเหลือห่ออยู่ในรถ
ลงหน่อยลงหน่อย
ดึงห่อมาก่อนดึงห่อมาก่อน ล้มสองล้มล้มอีกล้มอีกล็อกมือด้วยล็อกมือด้วยเล็ก เล็กล็อกมือ
ลงไปจับหน่อยลงไปช่วยจับหน่อยพี่ลงไปช่วยจับหน่อย ไปช่วยจับหน่อยพี่ลงไปช่วยจับหน่อย
เบลเบลเบลฝากคนได้ไหม
ได้พี่ได้พี่เดี๋ยวผมไปให้
เอาไปเลยได้ปะเอาไปเลยได้ปะ
ฟังหน่อยฟังหน่อย
เดี๋ยวผมเอาไป
อุ้มเองคนนึง
เอาไปให้เขาเอาไปให้เขาเอาไปให้เขาไป
ผมไปส่งคนนะ
เอาไปเลย
มาคิดคดีคดีอุ้มมา
เอาให้เขาไปส่งเอาให้เขาไปส่ง เอามานี่ เอาไปทำคดี
ไปต่อไปต่อ
ตัวด้วยหนูเบล
แม่งของเราส่งตัวหรือทำคดี
ทั้งคู่อะ
ทั้งคู่เลยเหรอ
เออเดี๋ยวไปเลย
ในเมืองอะ
อันนี้เอาไปทำคดีด้วยใช่ไหมพี่ฝาก
พี่ดำสวัสดีครับพี่
ได้ได้ฝากมาพี่ฝากมา
พี่เหรอเนี่ย
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
อุ้ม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 ไปคนนึงอุ้มไปคนนึง
อุ้มขอมาทำคดี
ไปอุ้มดิไปอุ้ม เขาอุ้มเขา
ไอคิดไอคิดเร็วหน่อย
เพื่อนอัพ
พี่ชายแกงเอกครับส่งตัวไหมครับ
ไม่ส่งครับ
ส่งโอเค
อยากนวลโรงพยาบาล
ฮะ แปลก
งั้นเอาที่ใกล้ที่สุดนะหนูเบล
ใช่ใช่ใช่
จัดไป
ต่อไปต้องไปเคสไหนเนี่ย
แป๊บนึงเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ฟังนะเด็กๆพวกพี่แก๊งสูตรสีชมพูเขาคุกหนึ่งนะ ฟีเวอร์
ฟีเวอร์ฟีเวอร์ฟีเวอร์
พอยซัน
หมายเหตุอุ้มห่อนะหมายเหตุอุ้มห่อ
หนึ่งนะ ข้างล่าง
โอเคครับ
ยึดพวกยาวิ่งนะยาวิ่งห่อยาขวดสีฟ้าคัตออฟยึดมาให้หมดถุงห่อด้วย
ได้เลยครับ
บางเทนอ่อนนุช
ไปทำไปดึงเอาจากรถ
เรียบร้อยครับ
ถ้าพี่หายไปจากวอคือพี่ตายโรงพยาบาลแซนดี้
เฮ้ยเฮ้ยฟังวอน
พี่ส่งตัวป่ะน่ะพี่
ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งเดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
พี่ดึงแล้วนะ
ไอเชือกไอเชือกไอเชือกพูดทั้งหมด
พี่พอเรื่อยๆเร็ว
วนอยู่พาวรถวนอยู่พาวรถ
พารถไหนกลางเมือง
กลางเมืองใช่ไหม
เป็นไหมอันนี้มีเคสใช่ไหม
มีแต่มันไล่
เอาเคสนี้เอาเคสนี้เอาเคสนี้
เจอกูเจอกูเจอ
ช่วยเพื่อนก่อนนะช่วยเพื่อนก่อนนะพี่ได้พารถนะ
มองล้อมันล้อมองล้อมันมองล้อมัน
เฮ้ยไล่แทงกูหน่อยกูโดนไล่มันเอาคนออกมาไล่กู
เนี่ยเสียงถ้าโดนไล่ไอ้ออกจากตรงนั้น
ไก่ย่างแล้วไก่ย่างแล้ว เอาเมืองเลยเอากลางเมืองเลย
มึงหิวที่อะไรตอนนี้วะ
ไก่ย่างแล้วพี่
ก็หลุดไปเนาะ
ขอตำแหน่งตรงไหนบ้างพี่ออกมาแล้วขับรถมาแล้ว
ผ่อนเรื่อยๆรีบผ่อนเรื่อยๆเพื่อนรีบปีนผ่อนเรื่อย
เอาไปนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
กลับกลับเผากลางเมืองเผากลางเมือง
กลางเมืองเนี่ยอยู่ไหนตรงไหนอะตรงไหนของพักกลางเมือง
มาช่วยนะมาช่วยนะมาช่วยมาช่วยหน่อยเพื่อนโดนปะเนี่ยใครโดนเนี่ยเมื่อกี้
อันสีฟ้าใช่ไหม
ถอยไปดิวนมาดิวนมาดิอยู่ไหน
ฮัลโหลคืออะไรพูดหน่อย
โจแคปหรอใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
หนีหนีครับหนีอย่างเดียว
ไหนอะไหนอะ
แคปมึงจะไปไหนตกแคปมึงจะไปไหน
เป๊ป
มึงกดวอลไม่ต้องยิงมึงกดวอลมึงกดวอลพูด
เป๊ป
ขับหนีแล้วมึงกดวอลพูดเว็บ
เป๊ป
ฮัลโหล
หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับ
มึงจะเมมเฮียขนาดนั้นวะไอสัตว์มึงตำรวจเก่าไม่เหรอเย็ดแม่มึงขับรถไปแล้วพูดว่าไปไม่ได้เหรอวะ
ลุงโมเขากูไหนไปตัวกับพารถ
เคนั้นรอดไหมเพื่อน
เฮียเป๊ปเอาใหม่น้องไม่เอาแบบนี้มึงต้องพูดตลอดเวลาอยู่ในวอลเข้าใจใช่ปะ
วีโทษที
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงไม่ต้องสนใจเรื่องยิงก็ได้มึง report ให้เพื่อนเพื่อนจะได้รู้
คนรวยนะติดอยู่บ้านคนรวย
คนรวยบ้างคนรวยเห็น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 
คนรวยบ้านคนรวย
ข้างเมาส์อ่ะเฮีย ในเมืองมีไหมชานมใกล้ๆหา
ชานมอยู่ไอ้นี่ไอ้สุสานชานมอยู่สุสาน
สุสานสุสานนะโอเค
ไป
กำลังไปจากเส้นจกแคบกำลังไปเส้นจากเส้นจกแคบ เดี๋ยววิ่งเส้นแลน้ำตาลให้เดี๋ยววิ่งเส้นแลน้ำตาลให้
กูวิ่งเส้น
ใกล้กูใกล้กูใกล้กู700 ไมล์
กูวิ่งเส้นไอ้
เจ็ดร้อย
แลนไอ้เขียวกูวิ่งไอ้เขียว เห็นไหมเห็นตูดมันปะ
ไม่เห็นไม่เห็นน่าจะขึ้นเขาแล้วมั้ง
มันอยู่กับกูปั๊มน้ำมัน
ไล่อยู่ตำรวจไล่อยู่ตำรวจไล่อยู่
อยู่ไหน
ไอ้วายอยู่ทางขึ้น
สุสานที่เดิมพี่สุสานที่เดิมสุสานที่เดิม
สุสานลุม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 
กูอยู่สุสานนะกูไม่เห็นเจอเลย
เหมือนจะขึ้นมาทางแลนฟ้าปะ ทางไหนต่อวะ
ใครอ่ะช่วยกูตัดหน่อยดิ
ทางปั๊มดีจีทางปั๊มดีจีเคสจูแป๊บนึงนะผมขอตามเคส
ไม่เอาเคสเดียวกันเอาเคสเดียวกันลุง
ตัดให้หน่อยดิคันเนี้ยคันดำอ่ะคันดำล้อขาวอ่ะคันดำล้อขาวอ่ะ
เฮ้ยคันนี้มันไม่มีศพอย่าสนใจดิ
เฮ้ยอย่าไปสนใจมัน
อย่าสนใจดิไม่มีศพ
ออกไปขับออกไปเลยขับออกไปเลย
เอาวางเอาไป
พี่มีโทรศัพท์กูลืม
มึงไปซ่อมรถไป
อยู่ตรงไหนกันนะตอนเนี้ย
นี่อยู่ตรงสุสานแล้วอยู่ไหน
มันเฮ้ยฟังพี่ปะเนี่ย
ไอ้ซิก้าอยู่ไอ้นี่ร้านริมเลตรงไอ้นี่ ริมเลร้านริมเลซิก้า ซ่อมนะผมซ่อมก่อนนะ เชื่อผมซ่อมเลยเพื่อนนะที่ซ่อมเลยเพื่อน
พี่แตกสอง
ในเมืองเยอะใช่ไหมในเมืองเยอะไหมในเมืองเยอะไหม
เยอะพี่เยอะเยอะเยอะ
เยอะเยอะ
ตรงผับอยู่ตรงผับนะ
โดนไหมพี่รอเลยคุณก๊อต
ตรงบ้าน GC บ้าน GC ตรงบ้าน GC สองเคสสองเคสตรงบ้าน GC ตรงบ้าน GC เลยตอนนี้
ถ้าอยู่ใกล้พี่ก๊อตไปชุบไปช่วยไปตัดกดดิไอ้ไปตัดดิ
วิ่งเข้าแลนกำลังวิ่งเข้าแลนฟ้ากำลังวิ่งเข้าแลนฟ้าตรงปั๊มแลนฟ้า ใครตัดให้หน่อยได้ไหม
พี่ก๊อฟเป็นไง
พี่ผมกำลังไปช่วยแล้วผมเสร็จแล้ว
ไม่ได้ยินพี่
อย่าเพิ่งยิง
พี่ผมมาช่วยแล้วพี่
รถก็บ้าบาง
โอ้ยเฮียแม่งเอารถบัสมาแล้วยิงเกาะกู
ผมโคไปพี่ซ่อมไปเลย
ขึ้นมือหมอไปนะเนี่ย
แล้วแม่งยิงกูฟรีเลยเฮียยิงล้อแม่งไม่แตกตั้งแต่แลนฟ้า
เข้าปั๊มแลนฟ้าไปไงวะ ลุงคิม
เมื่อกี้มีสองเคสนะขึ้นไอ้นี่มาสะพานเลนฟ้า
ผมก็เห็นพี่ก๊อตผมเดี๋ยวผมแต่ผมไม่กล้าร้อง
ไม่เป็นไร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 พี่เช็คแล้วไงพี่ชัวร์
ล้อฟ้าไอ้คัน
ผมไม่กล้าร้อง
เฮ้ยพี่เจอมาวิ่งข้างหลังตึกลุง
ตามมา
พี่ไปทางไหนพี่ก๊อต
เอ้ยอโหลในวอดอสองอยู่ในเมือง
เดี๋ยวซ้ายให้เว
ดอสอง
ยาวตรงยาวตรงยาวฟัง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 เอ็กซ์สี่เมาได้ง่าย
กำลังนะ
โอเคกำลังไปกำลังไปพี่
ตามกำลัง
ฟังรีพอร์ต
ไม่ทันนะพี่ตามไม่ทันนะ
ไปพูดตลอดมาวิน
ว่ะ
เลยพี่มันอยู่แถวเนี้ยแหละ
เอ้ยแถวเหินใหญ่อ่ะ เฮียรถนี่ก็ขับยากจัง
ยากจริง
เคสอยู่แถวไหนเยอะผมจะได้ลบใหญ่
นอกเมืองแล้วผมว่าเดี๋ยวมันจะออกนอกเมืองแล้วมันรู้ว่าเราอยู่ในเมืองเยอะ
เนี่ยมึงเคสในเมืองหนึ่งมึงไล่เลย กระจายโซนเลยพี่อยู่ร้านมือหนึ่งเนี่ย ไหนน่ะ
พี่เจอจูว่ะเฮียแม่งน่าจะคันที่สวนเราไปแลนฟ้าเมื่อกี้แน่เลย
อีกหนึ่งเพื่อนเราอีกหนึ่ง
ไอจูแลนฟ้าจูแลนฟ้า
เพื่อนเราอีกหนึ่งนะ
912 คนแลนฟ้านะอย่ามาพี่แตกอย่างหนึ่ง
ก็อย่าลืม รวมอะไรนะพี่
พี่แตกอย่างหนึ่ง912 คนแลนฟ้าเอ็กซ์ซิฟสีเหลืองแต่ไม่เป็นไร ช่วยเพื่อนไป
พี่ไหวไหมพี่ไหวไหมผมไปช่วย
พี่ช่วยได้
นี่มันกำลังเข้าอุโมงค์มาแล้วเข้าอุโมงค์มาแล้วเข้าอุโมงค์มาแล้ว
อุโมงค์
เข้าแลนฟ้าเข้าอุโมงค์ซาเวียมา
รู้เรื่อง
กำลังอยู่ฟรีเวย์โรงพยาบาลเก่ากำลังตรงไปสองคันนะสองคันนะ
ไหว
เอามาดิสีเหลืองเอามาดิเอามาดิสีเหลืองเอามาดิสีเหลือง
ก่อนอย่าเสียคนเพิ่ม
บี้มันบี้มันบี้มัน
สีเหลืองสีเหลืองให้ได้ให้ได้
กลางหลังมันแตกก็
ไอ้ปืนพี่รอดแล้วก็เรียกน้องกลับนะ พี่ดำไปท่อมพี่ดำไปท่อม
พี่แตกสองยางพี่เอามาก่อน
ก่อนมัน
ซ้ายขวาแตกแตกไปไหน แล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกคนนั่งคนนั่งคนนั่ง
พูดไม่ถูกเลยลงมาเก่าลงมาเก่าลงมาเก่าเสียงเพี้ยนเลยสัตว์
หน้าหล่นแล้วหล่นหนึ่งแล้วหล่นสองแล้วหล่นสอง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 
หนีหนีหนีไปเอาเคสไปเอาเคส
เฮ้ยปักเอ็มพีสโมก
ไปเอาเคสไปเอาเคสเอาไปเอาเคสออกไปเอาเคส
ไอ้เหี้ยปักเอ็มพีสโมกเลยว่ะไอ้สัตว์เอาจัด
ชีวิตเพื่อนไปเอาชีวิตเพื่อนไปเอาชีวิตเพื่อนโง่แล้วมันโง่แล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันปักโอ้ย
ไปโฟกัสเคสโฟกัสเคสกดเคสกดเคสกดเคสโฟกัสเคสใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
เฮ้ยเฟี้ยวไป
มันจะออกนอกเมืองป่ะขึ้นแลนดำ
ใช่
รู้ขึ้นไปอ่ะ
พวกเขาอยู่เผาทะเลทรายเยอะนะ
กดจีแดงมาว่ะ นมเย็นที่ไหนวะ
ในเมืองมีเคสหนึ่งนะเว้ย
พี่ยังอยู่ในเมืองนะ
นัตตี้อยู่ดีจีนัตตี้อยู่ดีจี
รอแป๊บนึง
เกาะกลุ่มไปมันก็จะมีกลุ่มตำรวจที่คอยช่วยเพื่อนอยู่ด้วยเว้ย
แต่ไปแค่เกาะกลุ่มกันแบบสวยมากเลยนะบอกให้
เขาสวยแล้วเมื่อกี้ มันโลกอ่ะ
ตีเหลืองมันอยู่ ร้านมือหนึ่งนะ
แล้วบ๊อบไกลอยู่
มีเอ็กซ์คลูซีฟนั่งสองอยู่ในเมืองล่าสุดเพื่อนบอกว่าเหินโอเวอร์
รู้เรื่อง
มีเคสป่ะ
กูสิบนั่งสองในเมืองนะ
มีเคส
เหินโอเวอร์
นั่งสองในเมืองล่าสุดเหินโอเวอร์
เหินโอเวอร์ เครื่องซ่อมรถว่ะ
ตอนไปกัดอยู่ไหน
ซ่อมได้
เคสใครวะเมื่อกี้
เฮ้ยจูอยู่ใกล้จูอยู่ใกล้กูอยู่พาวเลยซ้ายพาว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 กลางเมืองพาวกลางเมือง
ผมถึงพี่
ไปเอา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 
ผมถึง
ไอ้ลุงอย่าให้หลุด
ฮัลโหลในวอลมีคนถามมาว่าเราใช้บริการรับส่งสภาไหม
ใช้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 
ใช้โอเครู้เรื่อง
ลุงเป็นไงลุง
สามเคส
สามเคส
กำลังถึงกำลังถึงกำลังถึง400 400 เมตร400 เมตร400 เมตร
0.5 0.5
กูถึง
มามาไม้หมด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 
เนี่ยตอนนี้มี5 คนแล้วนะ
แตกโดนดึงแตกไอ้คันออกไปคันโดนไปโดนแตกโดนแตก
ไอ้ปมคันนี้ซุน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  มันมาเยอะนะพาวกลางเมืองมาเยอะนะดึงไว้ดึงไว้วนๆไว้ดึงไว้
เราเองที่สี่คนแล้ววะ
เอานี้มึงมาตรงนี้ดิมาตรงนี้ดิตำรวจกำลังมามา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วพาวกลางเมืองมาให้หมดมากลางเมืองมาให้หมด
ไอ้ปื๊ดเอากลุ่มใหญ่มาปื๊ดฟังเอาปืนใหญ่มา
ใหญ่มี5 คนเอาโอเค
เอามาเลยไม่น้อยมากมึงต้องเอามา
เคสเนี่ยมึงมากูไปกำลังไปแรงเขียวเคสล้อแตกล้อแตก แล้วแตกแล้วแตกแล้วเอาดิ กลับไปที่เดิม0 0 0 0 0เคสอุ้มอยู่อ่ะเคสเดียวเห็นปะกูสี่
ขับมารอบขับมารอบ
ลุงยิงมันดิ
ตอนนี้อยู่ไอ้นี่อยู่พี่ เอเขียว
พี่สแต็กหมดพี่สแต็กหมดพี่สแต็กหมด
อ๋อพี่ออก
พี่ดำไหน
ออกเลยพี่ดำ
ที่ตำรวจไม่มาจริงเหรอวะ จะปล่อยให้มันซ่อมเหรอดอสอยู่กับพี่นะดอสสีขาวอยู่กับพี่นะ พี่แตกขวาละขวาหลังไอ้มาวีเป็นไงบ้างในบอลเป็นไงบ้าง
ผมโดนนะ
มันไอเราไหวปะมันเพื่อนไอโง่ตายปะเมื่อกี้
พี่ตึกแดงพี่ตึกแดง
ฮัลโหลให้กลุ่มใหญ่ไปไหนต่อไหม
เต็มกระบาลไม่หล่นอยู่แลนเหลืองอยู่หน้าแลนเหลืองพี่หน้าแลนเหลืองรถพี่คว่ำหน้าแลนเหลืองรถพี่คว่ำหน้าแลนเหลือง พี่หล่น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 
ช่วยได้ไหม
หน้าแลนเหลืองมีแค่สองคนมีแค่สองคนมีแค่สองคนดอสสีขาวมีแค่สองคน
โอเคพี่
เฮ้ย
เอา รีบรีบรีบมันวอลเรียกมานะ
ข้าเขายังไม่ตกอ่ะ
โอ้โหสองนัด สามนัดเย็ดแม่ ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่หน้าแลนเหลืองมาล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 งมาซัดพี่มาลงมาซัดพี่สวย
เข้ามาแล้วนะเฮ้ยมึงมาช่วยกูหน่อยดิ
วิ่งโทษครับโทษครับโทษครับ
เฮ้ยมาช่วยกูได้ปะ
ยิงนี้ยิงกดไว้ดิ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 กดไว้ดิกดไว้ดิกดไว้ดิตัวไม้กดไว้สวย
ยิงกูมาช่วยหน่อย
ยิงเอาดอนลงเอาดอนลงมาดอนลงมาดอนลงมา
คนเดียวมาคนเดียวมาช่วยหน่อยตีกูตีกู เชือกตีกูมีคนเดียวเชือก
เลือดพี่ดำอยู่
เอ้ยมาหน่อยดิมาหน่อย
กูใหญ่ไปหน้าเหลืองนะ4-5 คัน
เอ้ย section เกินปะวะกระพริบ
เคสนะโอเคนะอย่าลืมนะ
ได้แล้ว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 
มันยังมีใน
มาไปหน่อยมาเอาไปหน่อยมาเอาไปหน่อยเอาไปถือไปหน่อยเอาไปถือไปหน่อยเอาไปถือไปหน่อย
กูไหนเยอะ
ดำพูดก่อนนะ
ตัวหน่อย
ดำ
เฮ้ยเรียกมาเรียกกลุ่มใหญ่มาเรียกกลุ่มใหญ่มาเรียกกลุ่มใหญ่มาโบกนี้เรียกกลุ่มใหญ่มาโบกนี้มาโบกนี้มาโบกตรงนี้มาโบกตรงนี้หน้าแลนเหลืองหน้าแลนเหลืองด่วนหน้าแลนเหลือง
อย่าให้กดนาโนนะอย่าให้กดนาโน
ไปพี่
ไอ้รถที่เขายิงกูอ่ะ ไม่กระพริบ
มาหน่อยมาหน่อยแลนเหลืองมาเหลือง
กูใหญ่มานะกูใหญ่มานะกูใหญ่มานะ
มาโบกนี้มาโบกนี้โบกตรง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 นี้
เล่นเลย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 
เล่นตรงนี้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 
เล่นจริงป้าไอ้สัตว์ยังไงอ่ะ
ยิงมานะ
เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ปล่อยให้ตำรวจช่วยใครเพื่อนไปมันจะได้ไปตามตำรวจไม่ได้
โดนอีกโดนอีกเพื่อน
เล่นอยู่เพื่อนเล่นอยู่เพื่อนเล่นอยู่
โดนอีกโดนอีก
มันจะได้ไปตามตำรวจไม่ได้เล่นตรงนี้นะเล่นตรงนี้นะ
ล่วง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 โดนอีก
กูโดนซ้ำนะกูโดนซ้ำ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 
โดนอีกโดนอีกโดนอีก
คนเยอะไหมสถานการณ์เป็นไง
สู้ได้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 
เยอะอยู่พี่ต้องมีปืนต้องมีปืนปืนบนรถปืนบนรถเขาประมาณ3-4 คน
ยิงอยู่ช่วยยิงอยู่
เป็นไหนยาวอ่อนไอ้เหี้ย
ดึงมึงฟังพี่เราต้องเล่นให้มันดึงคนมาช่วยเยอะเพื่อเราจะได้รอดเราต้องเล่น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 
ชุบแล้วนะชุบแล้วชุบแล้ว
บอกไกล
เล่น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 
ชุบแล้วนะชุบแล้วนะชุบแล้ว ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ร่วงร่วงสี่แยกสี่แยกเลยเหลืองสี่แยกเหลืองร่วงร่วงร่วง
ศพออกมีศพออกมีศพออกมีศพออก
ใหญ่ด้วยใหญ่ข้างแดงใหญ่ข้างแดงมาหน่อยคนเดียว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 
เพื่อนตาย
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
มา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 
ตายสอง
เหลืองพี่สี่แยกเหลือง
หยิบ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 เพื่อนก่อนหยิบเพื่อนก่อน
เพื่อนไปแล้วซ้ายมึงเห็นปะ
หยิบกูหน่อยดิโอ้โหเซนซีไม่หยิบเลยน้องโดนผ่าน
มันออกไกลๆอุ้มมันออกไปไกล
ไม่ลวงไม่ลวงไม่ลวงพี่แนนวัด
ไม่มันถ้ามันจะไฟกับเรามันต้องเอาคนมาเติมครับยังไงมันต้องเอาศพมา
ตีกับเขาตีกับเซนเซด้วยแต่มันมีห่อเข้าไป โทษครับโทษครับโทษครับ
ยังไงก็ต้องมาเล่นครับยังไงก็ต้องมาเล่น เออเชี่ยกูไม่ได้ลุกเลยวะ ศพต้องรอดเยอะศพต้องรอดเยอะ
ไอ้ อะ
ว่าไงพี่
เอาไปหน่อยเอาไปหน่อย
พี่ไอพี่ทานเราส่งมากันเดี๋ยวพารถ
ตัวหลุดไม่เป็นไรต่อเวลาให้เพื่อนครับ ให้มันเสียหาย
เฮ้ยใครนั่งคนเดียวพาพี่จอยไปพาหน่อย
ให้มันเสียหายน้อยที่สุดก็พอ
คนเดียวพาพี่จอยไปพอหน่อย
พาเท้าหน่อยพาเท้าหน่อย
ไหนพาวกลางนะพี่พาวกลางนะจะได้ไปแล้วกัน